สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวณัฐริกาสาสุดนะคะ มาจากกลุ่มเจ้าหญิงเอลซ่าค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงในเรื่องของ phase diagram นะคะ มารู้จักความหมายของ phase diagram ก่อนนะคะ phase diagram ก็คือแผนภาพที่บอกโลหะจะเป็นเฟสอะไร ที่ส่วนผสมและก็อุณหภูมิที่กำหนดให้นะคะ กฎของ phase diagram ก็คือจะบอกว่าข้อมูลมีเฟสอะไรปริมาณเท่าใด แล้วก็การเกิดเฟสแล้วก็จำนวนเฟสจะกำหนดโดยกฎของกิฟส์นะคะ มาดูกฎของกิฟส์ก็จะแบ่งเป็น สอง สมการด้วยกันนะคะ อย่างแรกก็คือที่ความดันคงที่แล้วก็ที่ความดันปกตินะคะ ก็คือ ที่ความดันคงที่สมการก็คือ P บวก F เท่ากับ C บวกหนึ่งนะคะ P ก็คือ จำนวนเฟสนะคะ F ก็คือตัวแปรก็จะได้แก่อุณหภูมิส่วนผสมโดยโดยจำนวนเฟสคงที่นะคะ แล้วก็ C ก็คือจำนวนส่วนผสม หรือวงเล็บส่วนประกอบนะคะอ่าแล้วก็อีกสมการหนึงก็คือ P บวก F เท่ากับ C บวกสองที่ความดันปกตินะคะ แล้วก็มาดูปัจจัยที่ส่งผลต่อการเกิดเฟสก็จะมีอุณหภูมิความดัน แล้วก็ส่วนผสมทางเคมีนะคะ ต่อมามาดูความแตกต่างระหว่างส่วนผสมกับเฟสนะคะ ส่วนผสมหรือเรียกว่า composition นะคะ เป็นเป็นส่วนผสมทางเคมี ตัวอย่างก็เช่น Fe แล้วก็ C ที่มีในเหล็กกล้านะคะ แล้วก็เฟสค่ะ เฟสก็คือส่วนของระบบที่มีเนื้อเสมอสม่ำเสมอกันโดยโดยส่วนผสมของทางเคมี และมีสมบัติทางกายภาพเหมือนเหมือนขอบเกณฑ์นะคะ แล้วก็แบ่งออกเป็นสามเฟสหลักก็คือเฟสของแข็ง เฟสของแข็ง เฟสของเฟสของแข็ง เฟสของเหลว แล้วก็ ก๊าซนะคะ ต่อมามาดูกฎของคาห์นค่ะ ก็คือจะใช้บอกอัตราส่วนระหว่างสองเฟสในอุณหภูมิที่เราสนใจนะคะ ก็คือที่ B จะประกอบไป อันนี้ก็คือ ที่ B จะประกอบไปด้วย ของของแข็งแล้วก็ของเหลวนะคะ ที่อุณหภูมิ หนึ่งพันสามร้อย องศานะคะ ก็คือ การหาปริมาณเฟสก็จะหาได้จาก อันนี้ก็คือของของเหลวก็คือความความยาว บี ซี ส่วนด้วยความยาวของ เอ ซี คูณด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ของแข็งก็คือความยาว เอ บี ส่วนด้วยความยาว เอ ซี คูณด้วย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยโดยความยาวจะหาได้จากแกน x ค่ะ ก็คืออันนี้ อ่ะ ต่อมามาดู ต่อมามาดูการสร้างแผนภาพ สมดุลนะคะ ก็คืออย่างแรกก็คือต้องเตรียมธาตุที่ต้องการศึกษาในอัตราส่วนต่างๆ ใส่ในเบ้าเพื่อเพื่อจะเตรียมหลอมนะคะ ต่อมาก็คือจะนำไปหลอมให้ได้อุณหภูมิที่ต้องการ จากนั้นก็นำออกมาทิ้งให้เย็นตัว โดยวัดอัตราการเย็นตัว สามก็คือนำผลที่ได้ไปสร้างแผนภาพสมดุลนะคะ แผนภาพสมดุลด้วยหนึ่งระบบหนึ่งธาตุนะคะ ก็คือจะเป็นกราฟของธาตุบริสุทธิ์ตัวแปรที่สำคัญ ของการเกิดเฟสในระบบนะคะ ที่มีส่วนผสมเพียงอย่างเดียว จึงมีเพียงแค่อุณหภูมิและก็ความดันเท่านั้น ต่อมาแผนภาพสมดุลของธาตุของระบบสองธาตุนะคะ ที่ภาวะสมดุลธาตุบริสุทธิ์สองธาตุจะละลายเข้าด้วยกันนะคะ ในอัตราส่วนต่างๆ ได้ไม่จำกัดส่วนมากส่วนมากแล้วการผสมธาตุมักจะทำที่ความดันบรรยากาศดังดังนั้นตัวแปรที่สำคัญจึงมีเพียงแค่ส่วนผสมแล้วก็อุณหภูมิค่ะ และต่อมามาดูระบบยูเทคติกแล้วก็ระบบยูเทคตอยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูระระบบยูเทคติกนะคะ ก็คือโลหะสองชนิดที่ละลายเข้ากัน ได้อย่างสมบูรณ์ในสภาวะของเหลว แต่จะไม่สมบูรณ์ในของแข็ง เพราะว่าโลหะสองชนิดมีความสามารถในการละลายซึ่งกันและกัน เขียนปฏิกิริยาได้ดังนี้นะคะ ก็คือ ของเหลวจะเย็นจะเย็นลงเป็นของแข็งหนึ่งบวกของแข็งสองเมื่อของแข็งหนึ่งรวมกับของแข็งสองจะเกิดการร้อนขึ้นแล้วก็กลายมาเป็นของเหลวนะคะ เกิดการเกิดการเย็นตัวของเฟสของเหลว ชนิดหนึ่งแล้วก็เกิดเฟสของเหลวชนิดทั้งสองชนิดนะคะ ออกมามาดูระบบของยูเทคตอยนะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงของเฟสของโลหะผสมในสภาวะของแข็ง ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกับปฏิกิริยายูเทคติกนะคะ แต่จะไม่มีเฟสของเหลวมาเกี่ยวข้องเขียนปฏิกิริยาได้ดังนี้ค่ะ ก็คือของแข็งแล้วก็เย็นตัวเป็นของแข็งหนึ่งของของแข็งสองของแข็งสามนะคะ เมื่อร้อนขึ้นก็จะรวมตัวกันมาเป็นของแข็งหนึ่งค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ